เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาที่ windmill ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับที่ผมอยู่ คือ Walnut นะครับ Walnut Windmill เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการกระโดดอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆ นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆกระโดดตรงนี้นะครับ กระโดดขึ้นไปกระโดดที่แท่งนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ รอนิดนึงนะครับ กระโดดขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้า stamina เพื่อนๆไม่เยอะนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆพยายามกะระยะให้ดีนะครับ ต้องกะระยะเวลาที่มันขึ้นมาจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตอนที่มันขึ้นมา เพื่อนๆต้องเกาะมาให้ได้นะครับ เนี่ยครับเริ่มเกาะมาเรื่อยๆขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยครับพอขึ้นมาสูงสุดปุ๊บเพื่อนๆรีบกระโดดมาเลยเพื่อนๆอย่าแช่เหมือนผมนะครับ เพราะว่า stamina ผมมีเยอะนะครับผมก็เลยแช่ได้ โอเคเปิดเลยนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เรียบร้อย อ๋อมีคนเข้ามานะครับตรงนี้ ดีมากเลย เป็นกลุ่มของ Survivor นะครับเพื่อนๆไม่ใช่กลุ่ม PK นะครับ ไม่ใช่ Peacekeeper โอเค ดีเลยนะครับตรงนี้จะได้เป็นจุด safe zone แล้วก็ จุดพักผ่อนของเรานะครับ Walnut Windmill นะครับเพื่อนๆชื่อ Walnut ทำไมถึงตั้งชื่อ Walnut ก็ไม่รู้นะ เนี่ยครับ Walnut Windmill เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า สิ่งก่อสร้างนะครับก็ unlock ให้ในพื้นที่เลย นะครับ Walnut Windmill ได้เป็น safe zone นะครับ UV Spot แล้วก็ที่นอนนะครับเพื่อนๆเป็นที่นอนแล้วก็ที่สับเปลี่ยนของหรือว่าพักของอะไรประมาณนี้ครับกระเป๋า โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ Walnut Windmill นะครับก็มันเป็นกังหันลมนะครับตรงจุดนี้วิธีการปีนผมก็สอนไปแล้วนะครับในคลิปเลยก็สามารถที่จะทำให้เป็นที่พักของเราเป็น safe zone ของเราได้นะครับปลอดภัยนะครับตรงนี้มีคนเข้ามาแทนที่นะครับก็คือเข้ามาอยู่ มันเป็นในกลุ่มของ Survivor นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงฝากอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับมาโม Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะพาไป checkpoint ที่ไหนอีกนะครับ อย่างเช่น windmill ที่อื่น หรือว่าที่แลบโหดๆนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ quest รองต่างๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ